อืม สวัสดีค่ะ งงอะดิทำไมต้องหน้าค้างไว้อย่างนี้ เพราะว่ารู้แล้วว่าทำไมพวกแบบว่าเวลา Socialcam ต้องทำหน้าแอ๊บแบ๊ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าปกติเราจะ สวัสดีค่ะ แล้วแบบหน้าค้างอะ อยู่อย่างเงี้ยตลอด แล้วพอตอนหยุดคลิปโหลดเสร็จหน้า อายเขาแล้วก็ไม่มีใครดู แต่ว่าวันนี้นะจ๊ะ จะมาบอกสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับสาวๆ เพราะว่าวันนี้มีน้องคนนึงถามมา แล้วก็รู้สึกว่า เออเฮ้ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนอยากรู้ อยากรู้หรือเปล่าไม่รู้ แต่อยากจะบอกจะเล่าให้ฟัง แล้วก็ขอบอกไว้ก่อนเลยปลอ ผู้ชายที่ดูคลิปนี้แล้วก็จะมาจังลงจังไรก็อย่างที่บอกไว้ ก็แล้วแต่ เออ แต่คือจะมาบอกว่ามันเป็นประโยชน์กับสาวๆนะคะ มีสาวๆนะจ๊ะถามมาว่าทำไมพี่เมี่ยงอ่ะชอบแต่งตัวโป๊แล้วก็แบบชอบใส่เกาะอกอะไรเงี้ย ก็คือเมี่ยงขอบอกไว้ก่อนนิดนึงเลยว่าการแต่งตัวโป๊เป็นความชอบส่วนตัวถูกต้องไหมคะ แล้วก็ในเรามีเราก็ไม่ใช่ว่าจะโชว์ แต่จะบอกว่ามันเป็นเรื่องของบุคลิก ก็คือเมี่ยงอ่ะตัวตัน ก็คือเป็นคนแขนใหญ่มากดูแขนใหญ่มาก ทุกคนจะเห็นว่าเออแขนใหญ่ แขนใหญ่นมใหญ่ไหล่กว้าง แล้วสิ่งที่ทำได้คือถ้าเกิดมันมีเสื้อผ้ามาปิดหมด มันจะทำให้ตัวเราตัน ก็คือการเลือกซื้อเสื้อผ้าของเมี่ยงก็เลยจะเป็นสไตล์แบบอย่างนี้ตลอดเวลา แล้วอันนี้นะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ ในลำดับต่อไป อยากจะบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่มีสาระที่สุดเท่าที่เคยอัดมา แล้วก็มีประโยชน์ที่สุด มีประโยชน์จริงๆ มีสาระจริงๆ อันนี้ไม่ฮาละ คือ สังเกตได้นะคะ ทุกคนอาจจะไม่ทราบว่าพวก pretty นางแบบต่างๆนานาเวลาที่เขาต้องแต่งตัวโป๊ในชุด แล้วทำไมชุดเขาแบบเปิดแหวกทั้งหลังแหกหมด แต่ทำไมถึงไม่เห็นเสื้อชั้นใน แล้วการที่ไม่เห็นเสื้อชั้นในมันเลยจะทำให้ดูสวยงาม แล้วก็ดูไม่รก ดูโป๊แต่ไม่รก โอเคป่ะคะ ก็คือบางคนที่ใส่บิกินี่แต่แบบเฮ้ยมองนมใหญ่แต่ทำไมไม่เห็นไอ้นี่แบบไม่เห็นหัวนม เขาหัวนมบอดหรือเปล่า ไม่ใช่ ก็คืออันนี้ทุกคนจะรู้จักดี แผ่นซิลิโคนแปะหัวนม หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่ก็คือโดยปกติถ้าเราใส่เสื้อบางๆ บิกินี่บางๆ เราจะแปะกันไปที่หัวนม อันนี้เป็นภาพจำลองนะจ๊ะ ภาพจำลองว่าตอนที่มันเนี้ย ก็จะแปะไปเงี้ย แล้วพอใส่เสื้ออะไรทับเข้าไปปุ๊บ คืออันนี้มันเหนียวมาก มันจะติดอยู่กับเนื้อเรา เห็นปะ มันจะไม่ไปไหนเลย เนี่ย ก็คือติดอยู่อย่างนี้ ก็จะติดกับหัวนมเรา ก็คือมันจะเรียบเนียนไปเนียน เวลาใส่บิกินี่อะไรมันก็จะมองดูไม่โป๊เท่าไหร่ เพราะว่าตามภาษาแล้วไม่รู้แปลกเหมือนกัน คนไทยเนี่ยเวลาที่ไม่เห็นหัวนมก็จะเรียกว่าไม่โป๊ แล้วอีกอันหนึ่ง อันนี้แม่งเชื่อว่า pretty หลายคนก็ไม่รู้ เอ่อ แต่ส่วนใหญ่นางแบบจะรู้กัน เพราะว่า โดยปกติเขาจะมีซิลิโคนแปะนมลักษณะหน้าตาเป็น เป็นแบบเนี้ย นึกออกปะแต่ว่าเป็นในส่วนมันเป็นเนื้อแบบซิลิโคนตรงนี้ที่จะเห็นขายตามร้านทั่วไปที่เป็นร้านขายชุดชั้นในที่ใส่แล้วมันจะทำให้เสริมอึมขึ้นมาแต่ว่าแบบเนี้ยเมี่ยงใช้ที่เป็นแบบเป็นแปะทั้งหมดไม่ได้เพราะว่ามันจะทำให้เกาะอกลื่นลื่นลงไหลลงนึกออกปะเพราะถ้าเป็นซิลิโคนเวลาใส่เกาะอกปุ๊บมันจะเอาไม่อยู่เนี่ยแล้วเมี่ยงก็จะมีวิธีแนะนำแบบนี้ก็คือเมี่ยงใช้เป็นตัวนี้จริงๆแบบนี้เป็นแบบผ้านะคะสังเกตได้แล้วก็ข้างในนี้จะเป็นเนื้อเนื้อแบบเนื้อกาวเออมันก็จะทรมานนิดนึงแต่เมี่ยงเคยชินแล้วก็จะมีรูปทรงหลายๆแบบแบบนี้ก็มีอันนี้จะเป็นสำหรับคนที่ทรงหน้าอกต้องดูทรงหน้าอกเราด้วยอันนี้จะเป็นเหมือนทรงมะม่วงสำหรับคนที่ใส่เกาะอกลึกหน่อยเอออันนี้สำหรับคนที่มีหัวนม มีหัวนมที่แบบว่าสูงแต่แบบอยากโชว์เนินก็จะใช้เว้าตัวนี้เยอะหน่อยแล้วใส่เป็นเกาะอกแล้วก็แต่เมี่ยงจะใช้เป็นรุ่นนี้ค่ะ ลักษณะส่วนใหญ่ จะเป็น แบบนี้ นะก็หาซื้อกันได้ที่ห้วยขวางขายอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทแต่ว่าที่เมเจอร์รัชโยธินก็คือเราจะดันนี้แล้วก็อย่างเงี้ยใส่แล้วคือผ้ามันก็จะไม่หลุดจะทำให้ดูแป๊บนึง อย่ามาคิดจังไรนะแต่เดี๋ยวจะดันให้ก็คือเหมือนใส่แต่ข้างนอกได้ทำให้ดูแต่ว่ามันจะทำให้หน้าอกดูใหญ่ขึ้น ก็คือดูชิดเป็นทรงขึ้นอ่ะ อืม เนี่ยค่ะ เห็นปะทะแดนก็จะมีหน้าอกขึ้นมาทันที นี้เราก็รัด ก็คือการแต่งตัวโป๊จะให้สวยงามเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยถูกต้องนะคะก็คือพอ save ตัวเองละแต่งตัวมามันก็จะดูดีมันก็จะมองไม่เห็นสายดูข้างหลังก็จะไม่มีการเห็นสายเสื้อในใดๆทั้งสิ้นแล้วนี้ดึงเท่าไหร่ก็ไม่หลุด เพราะว่ามันเป็นผ้าอันเนี้ยค่ะเมี่ยงให้ดูคือให้ดูได้พวกลามกจะคิดอะไรก็คิดไปแต่ว่าเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆเราสามารถใส่แบบเป็น เดทยาวลงไปได้ตรงนี้เนี่ยคือดึงมาให้ต่ำแค่ไหน ก็ไม่เห็น ก็คือมันจะเหมือนเราไม่ได้ใส่บราแต่ว่ามันก็จะ ดึงเข้ามาชิดขนาดนี้แล้วก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงว่า มันแบบ เห็นไหมมันก็จะดูแบบเอ้ยสวยงามดูของจริงเดี๋ยวจะเอาออกนะก็คือ หลังจากเอาออก ปุ๊บร่องหน้าอกก็จะหายไป เนี่ยค่ะมันก็จะดูไม่ตูมเท่าก็คือเมี่ยงจะสาธิตวิธีการใส่แบบที่เห็นอะนะก็คือใส่ข้างนอกให้ดูแล้วกัน เนี่ยค่ะมันจะเป็นกาวสามารถติดกับเนื้อเราได้เลย ดึงปื๊ด บีบขึ้นมา เป็นวิธีหลอกผู้ชายว่าฉันนมใหญ่ เนี่ยค่ะจริงถ้าไม่มีเสื้อมันก็จะเห็นว่ามันติดอยู่ก็คือเราโกยกันมันจะเอาหน้าอกเราอยู่แบบนี้เลยโอเคนะเป็นประโยชน์ปะ <laughs> ก่อนนอนขอสคริปต์ให้มันเป็นประโยชน์ในชีวิตบ้างแล้วก็วันพรุ่งนี้นะก็คือเม่งจะต้องทำงานทั้งวันอยู่ที่เสรีไทยเรื่องโปรโมชั่นครีมก็ยังมีอยู่ใครที่จะโอนครีมกับคอลลาเจนก็โอนไว้แล้วฝากที่อยู่แล้วเดี๋ยวเมี่ยงมาทยอยตอบตอนเย็นคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์